สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราพาคุณยายกับคุณครูเนี่ยมาออกกำลังกายกันซึ่งที่นี่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยหรือเปล่านะเดี๋ยวคุณครูไปอยู่บนหัวเขาได้ไงเนี่ยเขาออกกำลังกายอยู่นะใช้ไม่ได้เลยนะแล้วคุณยายไปไหนเนี่ยเอาเดี๋ยวคุณยายเลยคุณยายตัวแตกอยู่ตรงนี้โอ้โหที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าการออกกำลังกายจะไม่ได้ผลสำหรับพวกเราแล้วล่ะเพราะว่าทำไมออกกำลังกายแล้วยิ่งอ้วนเอาอ้วนเอาอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือว่าที่นี่มันจะเป็นกับดักเหมือนที่อื่นๆโอเคน่าจะเป็นด่าน obby แหละเนี่ยเห็นปะตัวแตกกันหมดเลยดูขนาดคุณครูเนี่ยออกกำลังกายเท่าไหร่เนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> นี่คุณครูมานี่เร็วเราต้องไปกันแล้วนะไปะจุ๊บ คุณยายไม่พอนะครับอ๋อตัวแตกเลยเนี่ยคุณยายเอ้าคุณยายก็เป็นครับ ไปเราต้องออกจากที่นี่นะครับไม่ไหวแล้วโอ้อันตรายมากๆเลยยึดกระโดดนี่เรียบร้อยนะครับออกมาได้แล้ว เราต้องรู้ความจริงให้ได้อ๋อนี่ไงเรารู้แล้วเพราะอะไรที่ออกกำลังกายเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ผอมสักทีที่นี่เนี่ยมีเครื่องดื่มน้ำอัดลมเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยดูดิคุณยายแกรนนี่ ดูคุณครูเห็นไหมช็อกโกแลตเต็มเลยที่เขาแบกอยู่อะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะกินช็อกโกแลตแทน <laughs> อะไรเนี่ยนี่นายอย่ากินช็อกโกแลตนะเนี่ยดูดิเขาบอกว่าฉันต้องการ candy อ่ะพวกขนมขบเคี้ยวทั้งหลาย ไม่ได้เราต้องกินขนมไม่ได้นะครับถ้าจะออกกำลังกายที่นี่ฮึดอ๋อว่าทำไมตกลงมาได้ <laughs> ตกมาข้างล่างเฉยเลย เอาใหม่นะครับ ยิมแห่งนี้ปึ๊บ เราต้องปราบเซียนนะครับอดใจไม่กินขนมตรงนี้ปึ๊บเดี๋ยวจะค่อยๆเดินโอ้โห คุณยายกับคุณครูเซียนมากรอฉันด้วยสิฉันไม่เซียนเลยนายเหยียบไปก่อน <laughs> นายไปก่อนสินาย โอ้คุณยายอย่าเพิ่งมาคุณยายเอาคุณยายตกไปแล้วครับมาฮึด checkpoint นี่เหยียบ checkpoint นะครับ อันนี้ปีนอะไรอ่ะบันไดลิงโอ้โหเดี๋ยวคุณยายคล่องมากคล่องกว่าวัยรุ่นอีกโอ้ยืดอ๋อตรงนี้ลงมาไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าให้ปีนเฉยๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ไงเรียบร้อยจึ๊บ ปีนครับปีนปึ๊บ ปึ๊บตอนเป็นรอดอนี่เราก็ปีนอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้สูงเท่านี้อันนี้มันสูงเกินไปอึด กระโดดตรงนี้ เขา checkpoint โอ้ checkpoint น่ารักอ่ะเนี่ย จึ๊บกระโดดตรงนี้ปุ๊บอ๋อนี่กระโดดข้ามนะครับไหนลองดูดิปุ๊บเฮ้ยจ้า อาเจ้า อาจ้าเป็นไงอ๋ออย่างเซียนเป็นไงโอ้โห คุณยายแกรนนี่บอกอะไรเนี่ยโชว์อะไร เฮ้ย เฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกลงไปอย่าตกอย่าตกโอ้โหสบายนะครับตรงนี้หู อะไรอ่ะนี่กระสอบทรายนี่อย่าโดนมันเชียร์นะตรงนี้ ค่อยๆเดินนะครับนี่คือกระสอบทรายโอ้สังเวียนต่อยมวยโอ้พวกเรามาต่อยกันมาตรงนี้มาพร้อมยังลุยกันเลยบับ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 
Oh my god.
เดี๋ยวพวกเราต้องสามัคคีกันไม่ใช่หรอพวกเราฮะนี่มัน 10 Fight 10 ปะเนี่ยคุณครูบาดิเจอกับคุณยายแกรนนี่ 10 Fight 10 นะครับประชันกันโอ้ดูมาพวกเราต้องไปกันต่อนะอย่าได้รีรอล่ะไปเลย ลุยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยคนนั้นน่ากลัวมากๆต้องกระโดดข้ามไปนะครับปุ๊บ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวคุณยายไม่น่าตกลงไปเลยอ่ะ นี่คุณยายอย่าตกน้ำนะ โอเคปะ เราต้องไปด้วยกันนะครับว้าวเข้าไปในปากมันแล้ว โอ้โหปากนี่กลิ่นเหม็นมากๆเลยเดี๋ยวนะนี่มันฟันอะไรเนี่ยฟันเหลืองไว้แล้วแปรงฟันมั่งนะปะพวกเราไปกันดีกว่าโอ้โหมีแต่ขนมนะครับขนมขบเคี้ยวทั้งนั้นเลย ระวังฟันผุด้วยนะทุกคนอย่าลืมแปรงฟันกันก่อนนอนล่ะปะคุณครูมาแล้วคุณยายอยู่ทางนี้ข้างหน้าคืออะไรอ่ะโอ้โหถึงว่าล่ะลดความอ้วนไม่ได้ดูสิอาหารที่พวกเขากินไปที่นี่มันยิมมีแต่อาหารแบบนี้เหรอเนี่ยไม่นะ ทึด เดี๋ยว จะ cheat day ทุกวันไม่ได้นะ ปะ <laughs> เดี๋ยวคุณยายบอกอยากกิน จึ๊บนี่อะไรเนี่ยเป็นเลเซอร์นะครับตรงนี้ เฮ้ยค่อยๆพวกเรา หยุดไว้เอ้ยตายเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ฮึด ค่อยๆนะคุณครูรอด้วย ปุ๊บทีละนิดนั่นไงคุณยายไปแล้ว บอกแล้วต้องช้าๆฮึบได้แล้ววู้ฮู้ รอจนได้นะครับตรงนี้ อันนี้อะไรเนี่ยกระดูกนะครับกระดูกสันหลังอ๋อปีนขึ้นไปนะจึ๊บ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 ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น มาคุณยายมาเร็ว อันนี้อะไรต่อ checkpoint นะครับ ฮึอย่าบอกนะว่านี้คุ้นๆเหมือนกันมันลื่นแน่เลยตรงนี้นั่นไง คุณยายลื่นนะครับไปแล้วว้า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 วมาเฮ้ยอย่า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 กระโดด โอ้รอดแล้ว โอ้ ดู ออกมาจากส้วมกันหมดเลยโอ้เหม็นหึงเลยอ่ะนี่มันอะไรเนี่ยเอ้ยเหม็นหึงมากโอ้ย แน่คุณโคเขาห้ามเอาเท้าขึ้นไปทำอะไรเนี่ยพวกแกนี่ซนกันจริงๆเลยแล้วไปเหยียบหัวเขาอีกปะพวกเราออกจากห้องน้ำกันได้แล้วปะ นี่อะไรอีกเนี่ย swimming เหรอฮึบ โว้เปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมเนี่ย ดูดิโอ้มันลื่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 นมันลื่นจุดจุด อะไรอะสระว่ายน้ำนะครับตรงนี้นี่แกนี่กับคุณครูเราต้องข้ามห่วงยางนี้ไป เอ้า มีทางลัดเหรอเดี๋ยว มันลัดไม่ได้เขาไม่ให้ลัดนะโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าข้างนอกจะมีเฮลิคอปเตอร์นะเนี่ยมองจากหน้าต่างอ่ะเนี่ยเห็นปะข้างบนตรงนั้นน่ะสงสัยเราต้องขึ้นไปนะพวกเราปะ ฮึจ้ะ อ้า จมน้ำว่ายน้ำไม่เป็น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ จึ๊บ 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 โอ้โหให้กำลังใจกันเหรอเนี่ย รอกันทุกคนเลยมาฮึบ checkpoint แล้วก็ปีนขึ้นไปเหรอ จึ๊บจึ๊บพวกเราต้องรวมพลังกัน โอ้สไลเดอร์เดี๋ยวลงพร้อมกันมา ไปเลยวิวบู โอ้โหหน้าทิม โอ้โห ดูคุณครูดิ คุณครูจมน้ำแล้ว เนี่ยแกนี่จะเหยียบคุณครูทำไมเนี่ยมานี่เร็วตามมาเร็วอันนี้อะไรอ่ะสนามวิ่งนะ นี่เราอยู่ตรงกลางมะตรงนี้ นี่อยู่คนละเส้นกันเลยมา3 2 1มาแข่งกันไปเลยยืด ใครจะถึงก่อนกันนะครับโหลุ้นมากๆฮึดต้องข้ามด้วยข้ามอุปสรรคเย้ เราผ่านแล้วเป็นไงโอ้โห อันนี้อะไรอ่ะอันนี้วิ่งเหรอไหนคุณยายไปสิคืออะไรอ่ะโอ้โหอ๋อ speed อาจจะ ดี อ๋อเป็นแบบกระโดดข้ามนะครับ เราต้องขึ้นบันไดไปมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่พวกเองทำไมปีนกันแบบว่าคล่องมากๆเลยนี่ปีนกันบ่อยใช่ไหมเนี่ยฮะสงสัยเนี่ยเป็นซันตาคลอสแน่ๆเลยพวกเองเนี่ยโอ้โอ้โอ้โห เราเจอฮอแล้วเฮลิคอปเตอร์เอ้าแกนดี้เข้าไปแล้วอะ เอ้าคุณครูรอด้วยไปด้วยครับไปด้วย นี่มันอะไรเนี่ยเราอยู่ในฮอกันแล้วแต่ไม่มีคนเลยคนนี้บอกว่าให้เราจ้ำลงไปเหรอ แต่ว่าอันนี้มันมีกระเป๋านะ อ๋อเดี๋ยวกดเลขหนึ่งร่มชูชีพนะครับนี่คืออย่าบอกแล้วว่าโดดร่มชูชีพอ่ะเรากลัวความสูงไหนสูงไหมอ่ะ
Oh my God.
ไหนขอดูดิโอ้โหโอ้โหสูงมากเดี๋ยวคุณครูตกไปแล้วแกนนี่จะลงไปไหมอ่ะแกนนี่ก็กลัวนะครับดูไม่มีใครกล้าลงเลยอ่ะแต่นี่มันคือเกมนะแกรนนี่พวกเราต้องลงกันมาลงพร้อมกันมา3 2 1ลงพร้อมกันบูโดดร่มด้วยดี นี่ต้องกางร่มด้วยนะครับ เนี่ยแกรนนี่ก็กางนะครับดูวิวอุ้ยตรงนั้นไงที่เราผ่านมาฝั่งโน้นน่ะเห็นปะนั่นนะยิมแห่งนั้นอ่ะไกลมากๆเลยเนี่ยเราต้องโดดลงตรงนี้นะครับปุ๊บอันนี้มันจะช้ามากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยร่มก่อนอึ๊บเนี่ยมันจะเร็ว แล้วก็ปล่อยมานี่กางร่มมา ฮึบฮึบอีกทีฮึบ แล้วก็ลงตึกลงตึกตรงนี้ ถึงแล้วอ๋อเดี๋ยวใครตกลงมาเนี่ยอ๋อคุณยายก็มานะครับคุณยายล่วงไปแล้ว คุณยายเขาให้ลงกันตรงนี้ขึ้นไม่ได้ละสิ เฮ้ยตรงนี้มี checkpoint ด้วยเนี่ย จึงอันนี้อะไรอ่ะ มี jump power แล้วก็ speed นะครับอันนี้จัมมากขึ้นเหรอถึง สูงขึ้นมา เนี่ย speed โอ้ไวมากๆนี่ไวโอ้เจอไงล่ะไงล่ะไงล่ะโอเค อ่ะพวกเราถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับต่อตอร์ปิโดแล้วก็คุณครูบอดี้ <laughs> คุณครูโอ้โหแล้วก็คุณยายแกรนนี่ด้วยนะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ต่อตอร์ปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับด่าน Roblox Obby นะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ